สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Are Here Amu ที่จะมานำเสนอพระเครื่อง เครื่องราง และสิ่งที่เป็นมงคลที่จะนำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า สำหรับ อี พี นี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องขององค์หลวงพ่อกวยอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งนับได้ว่าน่าสะสมและเก็บบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากครับ นั่นก็คือเหรียญมนต์พระกาฬพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเหรียญมนต์พระกาฬชนะจน ซึ่งเหรียญทั้งสองนี้เป็นเหรียญชุดเดียวกันนะครับ และยังเป็นเหรียญที่ผ่านการปลุกเสกอย่างยาวนานมากกว่า สิบ พิธี นับเป็นเหรียญย้อนยุคหลังหนุมานเชิญธงขององค์หลวงพ่อกวย ที่มีพุทธคุณครบถ้วน ครบด้านครอบจักรวาลสมบูรณ์แบบที่สุดในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลกันต่อ ผมขอความเมตตาจากท่านผู้ฟังช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน Are Here Amu ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยผมขอกล่าวถึงเหรียญต้นแบบของเหรียญโล่ย้อนยุคทุกๆรุ่นเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญรุ่นที่สาม หรือที่เรียกกันว่าเหรียญรุ่นฝังลูกนิมิต หรือเหรียญหลังหนุมานและหลังยันไตรสรณคมปีสองหนึ่ง จัดสร้างเนื่องในโอกาสผูกพัทธสีมาและฝังลูกนิมิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมและนับเป็นอีกเหรียญหนึ่งขององค์หลวงพ่อกวย ที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยม ว่ากันว่าเหรียญนี้พิเศษตรงที่เสกจนเหรียญลั่นเลยทีเดียวครับ และมีประสบการณ์มากมายมากที่จะกล่าวถึง ซึ่งหลวงพ่อกวยแต่ก่อนท่านเป็นอาจารย์สักยันต์ที่มีชื่อเสียงและนิยมกันเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะลายหนุมานเชิญธงที่ตรงสีข้าง คนทั่วประเทศหลั่งไหลกันมายกขันครูสักยันต์กับองค์หลวงพ่อครับ มีบันทึกตั้งแต่สมัยก่อน นับได้จากหลักฐานจากสมุดบันทึกถึง สี่หมื่น กว่าคนครับ เมื่อเวลาผ่านไปสังขารขององค์หลวงพ่อเริ่มเยอะขึ้น หลวงพ่อได้พิจารณาต้องมีสิ่งทดแทนการสักยันต์นั่นก็คือการสร้างเหรียญหนุมาน เอาไว้ให้กับลูกศิษย์ในยุคถัดมาไว้ใช้ครับ และเป็นเรื่องจริงคือท่านทำได้สำเร็จดีดังเดิมครับ เฉกเช่นกับการลงเข็มสักยันต์ปลุกเสกขึ้นได้ไม่ต่างกันครับ พุทธคุณเหมือนดั่งสักหนุมานขององค์หลวงพ่อกันเลยทีเดียวครับ เหรียญหนุมานเชิญธงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จัดสร้างเป็นเนื้ออัลปาก้าจำนวน สองหมื่น เหรียญครับ แบ่งออกเป็นเหรียญกะไหล่ทองประมาณ ห้าร้อย เหรียญครับ สมนาคุณแก่ผู้ที่บริจาคข้าวสาร หนึ่ง กระสอบในงานผูกพัทธสีมาครับ จะได้รับเหรียญกะไหล่ทอง หนึ่ง เหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่เหลือเป็นเนื้ออัลปาก้าออกให้บูชาเหรียญละ หนึ่งร้อย บาทสมัยนั้นนะครับ ลักษณะเป็นเหรียญโล่ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ขององค์หลวงพ่อกวยนะครับ และมียันนะอุดปืนอยู่ทั้งสองข้าง ใต้รูปเหมือนหลวงพ่อกวยเขียนคำว่าหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหนุมานเชิญธงขอบด้านล่างระบุว่าที่ระลึกในงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผูกพัทธสีมา ปัจจุบันเหรียญนี้หายากและราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ จากอดีตล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วัดหนองเท่าได้มีการจัดสร้างเหรียญโล่หลวงพ่อกวยหลังหนุมานเชิญธง รุ่นมนต์พระกาฬ ซึ่งมีวาระการปลุกเสกที่ไม่ธรรมดามากๆถึง สิบสอง วาระการปลุกเสกครับ โดยอาจารย์เท่าสุพรรณเป็นผู้จัดสร้างและออกแบบ มีการนำแผ่นยันขององค์หลวงพ่อกวยมาทำเป็นชนวนเทหล่อลงไปในการจัดสร้างเหรียญครั้งนี้ด้วยครับ ในการสร้างเหรียญครั้งนี้เพื่อนำมาร่วมบุญงานกฐินวัดหนองเท่าปี หกสอง และยังมีเหรียญบางส่วนที่เหลือจากงานทำบุญกฐินปี หกสอง นำไปปลุกเสกอีก สี่ วาระ เป็นรุ่นมนต์พระกาฬชนะจน ซึ่งปลุกเสกถึง สอง ปี สิบหก วาระพิธี ตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกสาม ครับ วาระที่ หนึ่งถึงสิบสอง เหรียญมนต์พระกาฬ วาระที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีบวงสรวงชนวนโลหะ ที่นำมาสร้างเหรียญพิธีเดียวกับหลวงพ่อกวยรุ่นกตัญญูวัดเดิมบาง ณ หน้ามณฑปประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท วาระที่สอง พิธีบวงสรวงชนวนโลหะและเททองรูปเหมือนหลวงพ่อกวยขนาดเท่าองค์จริง ณ มณฑปพิธีวัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี วาระที่สาม เหรียญทุกเหรียญนำเข้ามหาพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อกวยรุ่นกตัญญู ณ อุโบสถวัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี วาระที่สี่ พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นศรัทธาบารมีปี หกสอง ณ อุโบสถวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท วาระนี้อาจารย์เท่าสุพรรณได้นำเหรียญรุ่นนี้เข้าพิธีด้วยตนเองครับ วาระที่ห้า พิธีพุทธาภิเษกพระกิ่งจักรพรรดิมนต์พระกาฬ ณ อุโบสถวัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาทครับ วาระที่หก พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชอินโดจีนรุ่นชนะคนชนะจน ณ พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกครับ วาระที่เจ็ด พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชอินโดจีนรุ่นชนะคนชนะจน ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวนาราม กรุงเทพมหานครครับ วาระที่แปด พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชอินโดจีนรุ่นชนะคนชนะจน ณ พระอุโบสถวัดกษัตราธิราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วาระที่เก้า พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกเดี่ยววัตถุมงคลชนะคนชนะจน โดยหลวงพ่อเล็ก ณ อุโบสถวัดท่าขนุน จังหวัดกาญจนบุรีครับ และวาระที่สิบ พุทธาภิเษกปลุกเสกเดี่ยว พระศิวลีรุ่นเจริญยศเจริญทรัพย์ โดยหลวงพ่อวิชัย โกวิโท ณ มณฑปพิธีวัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาท วาระที่สิบเอ็ด พิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยววัตถุมงคลหลวงพ่อพระรุ่นยกฐานะโดยหลวงพ่อพระ ณ กุฏิหลวงพ่อวัดโคกดอกไม้ จังหวัดชัยนาทครับ วาระที่สิบสอง พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อพระรุ่นยกฐานะ ณ อุโบสถวัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาทครับ ครบ สิบสอง วาระอาจารย์เท่าสุพรรณได้นำเหรียญทั้งหมดมาร่วมบุญงานกฐินปี หกสอง วัดหนองเท่าครับ ส่วนที่เหลือจากงานบุญปี หกสอง นำไปเสกต่อเป็นรุ่นมนต์พระกาฬชนะจน ซึ่งเหรียญชุดนี้ได้นำมาต่อโค้ดชนะจนและหมายเลขเพื่อให้เป็นที่สังเกตแยกแยะได้กับรุ่นมนต์พระกาฬ วาระที่ สิบสามถึงสิบหก มีดังนี้ครับ วาระที่ สิบสาม ปี หกสาม พิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อกวยและปลุกเสกชนวนมวลสาร วัตถุมงคลรุ่นจตุรพิธพรชัย เสาห้า โดยหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนครับ วาระที่ สิบสี่ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญเก้าเกจิอาจารย์รุ่นจตุรพิธพรชัยเสาห้า ณ อุโบสถวัดรัตนชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วาระที่ สิบห้า ปี หกสาม พิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่สมเด็จพุทธจารย์โต หลวงพ่อกวยรุ่นพลิกชีวิตกับดวงชะตา ณ วิหารพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพครับ วาระที่ สิบหก วาระโสรสมงคลพิธีเททองตามตำรับสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ วัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยรุ่นแรก พิธีจันเพ็ญ ณ มณฑปพิธีวัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาทครับ เมื่อจบพิธี สิบหก วาระผู้รับผิดชอบได้รับมอบเหรียญจากอาจารย์เฒ่าสุพรรณมาสองเนื้อครับ ประกอบไปด้วย เนื้ออัลปาก้ากะไหล่ทองจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ และเนื้ออัลปาก้าอีกจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ผู้รับผิดชอบได้นำเหรียญรุ่นนี้มอบให้คุณโอวัดจันทร์นะครับ จำนวน หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อนำไปบรรจุในรูปเหมือนขององค์หลวงพ่อกวยนะครับ ขนาดเท่าองค์จริง ประดิษฐานณวัดตึกจังหวัดชัยนาท เพื่อเป็นอาจริยบูชาแด่องค์หลวงพ่อกวย จำนวนคงเหลือเพื่อเปิดให้สั่งจองวัตถุมงคลจึงเหลือแค่อย่างละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ ด้วยจำนวนการปลุกเสกและเข้าพิธีอัญเชิญบารมีขององค์หลวงพ่อกวยมาสถิตพุทธาภิเษกประจุพลังถึง สิบหก วาระสำคัญนี้ จึงนับได้ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุครุ่นเดียวที่มีพุทธาคมครบถ้วน จัดได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเหรียญหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญย้อนยุคของหลวงพ่อกวยรุ่นมนต์พระกาฬปี หกสอง วัดหนองเท่า และเหรียญมนต์พระกาฬชนะจน สิบหก วาระพิธี ซึ่งผมอยากจะแนะนำท่านผู้ฟังมากๆเลยนะครับ ว่าถ้าต้องการเหรียญย้อนยุคพุทธคุณสูงล้นขององค์หลวงพ่อกวยเอาไว้บูชาติดตัว ผมแนะนำเหรียญชุดนี้เลยนะครับ กราบขอบารมีองค์หลวงพ่อกวยให้คุ้มครองและรักษาตนเองและครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้ผมขอกำลังใจ แปดสิบหก ไลค์ครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลหรือสิ่งผิดพลาดประการใดผมต้อม Are Here Amu ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ